สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่ย่อยสามจะมานำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมเครื่องดูดยุงและแมลงค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรบุตรดาแก้ว สาขาการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชตาโยธาสาขาการบัญชีค่ะ
ครับผมนายจริยวัฒน์อ่อนหวาน สาขาสัตวศาสตร์ครับ
กับผมนายยศวัฒน์ธรรมสุขสาขาสัตวศาสตร์ครับ
ที่พวกเราสนใจทำนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดูดยุงและแมลงนะคะ เนื่องมาจากชุมชน ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำการปศุสัตว์ค่ะ ในช่วงเวลากลางคืน ชาวบ้านก็จะสุมไฟไล่ยุงให้ทำให้เกิดกลิ่นควันส่งกลิ่นเหม็นในบริเวณใกล้เคียงค่ะ พวกเราจึงสนใจทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่มีอยู่แล้ว พวกเราจึงนำมาต่อยอดโดยการติดตั้งเครื่องเปิดปิดเวลาและแผงโซล่าเซลล์เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้งานและประหยัดพลังงานไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ที่พวกเรานำเครื่องดูดยุงและแมลงมาต่อยอดนะคะ หนึ่ง เพื่อกำจัดยุงและแมลงที่รบกวนสัตว์ สอง ช่วยประหยัดเวลา สาม ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ
เครื่องดูดยุงและแมลงนะครับผมเป็นนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วครับผม แต่พวกเรานำมาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับผมนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการประกอบการเพื่อให้เจ้าของฟาร์ม สะดวกสบายขึ้นครับผม โดยมี หลอดไฟ black light สีม่วงนะครับ ที่จะล่อยุงเข้ามาในเครื่อง แล้วก็โดนพัดลมแรงดูดสูงดูดลงไปล่างของตะข่ายนะครับผม แล้วก็ตะข่ายด้านล่างนี้ก็มัดด้วยเชือกฟางครับผม แล้วก็ยุงไม่สามารถออกมาออกมาได้นะครับ แล้วก็ยุงก็แห้งตายครับผมเพราะว่ายุงอดอาหารครับผมเป็นเวลาหลายวันครับ ยุงหล่นมาด้านล่างของตะข่ายเยอะแล้ว แล้วก็ อันนี้ครับแกะเชือกออกแล้วก็เอายุงไปทิ้งได้ครับผม ยุงไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ครับผม แล้วก็ อันนี้เครื่องตั้งเวลาปิดเปิดนะครับผมทำให้เจ้าของฟาร์มสะดวกสบายนะครับผม คือเราตั้งเวลาไว้ประมาณตอนเย็นก็ประมาณหกโมงครับผมหกโมงถึงประมาณ เจ็ดโมงเช้าอะไรครับผม เครื่องก็ ปิดเองครับ เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลา เจ้าของฟาร์มก็มีอะไรทำอีกเยอะครับผม แล้วก็เราก็มี แผงโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อช่วยลดพลังงาน ไฟฟ้านะครับผม ให้แก่เจ้าของฟาร์มนะครับ ทำให้ทำให้เจ้าของฟาร์มไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในฟาร์มเยอะครับผม ประหยัดต้นทุนด้วยครับผมได้ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่คอกวัวนะคะ ซึ่งคุณลุงท่านนี้เป็นเจ้าของคอกวัวที่เราจะทำการทดลองนวัตกรรมเครื่องดูดยุงและแมลงค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งเครื่องไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดการใช้งานกันค่ะ ตามไปดูค่ะ
ครับสำหรับคุณสมบัติของเครื่องดูดยุงและแมลงภายในฟาร์มครับหนึ่งคือไม่ใช้สารเคมีจึงไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงภายในฟาร์มนะครับสองคือไม่มีกลิ่นไม่มีควันนะครับ สามคือสำหรับใช้ในฟาร์มสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงภายนอกในระยะ สองถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็สี่คือประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับ ห้าคือถ้าเราจะใช้ลดต้นทุนคือใช้ถังพลาสติกแทนถังนี้ก็ได้นะครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องดูดยุงและแมลงของกลุ่มพวกผม สามารถนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็เห็นผลในระยะสั้นนะครับผม เครื่องดูดยุงและแมลงของกลุ่มพวกผม มีการประหยัดพลังงานด้วยนะครับผม โดยใช้แสงไฟโซลาร์เซลล์มาทดแทนกับไฟบ้านนะครับผม แล้วก็ยังมีเครื่อง เปิดปิด เวลาอัตโนมัตินะครับผม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งานนะครับผม และหากท่านใด อยาก ประหยัดต้นทุนกว่านี้นะครับ ให้นำ ถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับผม มาทำมาใช้แทนเหล็กสแตนเลสที่ผม ทำนะครับผม
ค่ะ พวกเราก็ขอจบคลิปการนำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมเครื่องดูดยุงและแมลงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ